ใครที่กำลังจะซื้อบ้าน ใครที่กำลังจะซื้อคอนโด ฟังทางนี้ดีๆ ถ้าคุณไม่ได้ทำแบบนี้อาจเสียสิทธิ์ในการที่จะเรียกร้องเอาความเสียหายได้ เรื่องแบบนี้นะครับเกิดขึ้นบ่อยมาก เวลาที่เราจะซื้อบ้านหรือคอนโด โดยปกติแล้วเนี่ยเราควรจะตรวจบ้านหรือคอนโดให้ดี ว่ามันมีความชำรุดบกพร่องอะไรที่เรามองไม่เห็นอยู่บ้าง แล้วถ้าสมมติผู้ขายบอกล่ะ ก็คุณรู้อยู่แล้วว่าเนี่ยผนังแตกพื้นไม่ตรง น้ำรั่ว ไฟติดขาดคุณก็รับไป เราจะฟ้องร้องบังคับคดีได้ไหมครับ มาดูที่มาตรา สี่เจ็ดสาม ครับ มาตรา สี่เจ็ดสาม เขาบอกว่าผู้ขายเนี่ยไม่ต้องรับผิดในกรณีต่อไปนี้ครับ หนึ่ง ถ้าผู้ซื้อได้รู้อยู่แล้วในเวลาซื้อขายนะครับว่ามีความชำรุดบกพร่อง หรือควรจะรู้ได้ถ้าใช้ความระมัดระวัง ก็คือได้มีการตรวจอย่างละเอียดแล้ว แล้วเห็นว่าโอเค มีผนังแตก มีพื้นแตก น้ำรั่ว ท่อรั่ว แต่ก็รับทรัพย์นั้นไว้โดยที่ไม่อิดเอื้อนเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ถามว่าผู้ขายไม่ต้องรับผิดแล้วนะครับ สอง ความชำรุดบกพร่องนั้นเป็นอันประจักษ์แล้วในเวลาส่งมอบ และผู้ซื้อรับทรัพย์สินเอาไว้โดยมิได้อิดเอื้อน ถ้าเห็นอยู่แล้วว่ามีความชำรุดบกพร่องตรงไหนบ้าง แต่ไม่ได้บอกให้ผู้ขายหรือ developer เนี่ยส่งมอบทรัพย์สินในสภาพเรียบร้อย คือคุณกลับไปซ่อมมาก่อน เราค่อยส่งมอบให้ฉันตอนที่คุณซ่อมทุกอย่างเสร็จ อันเนี้ยถ้าเรารับมาแล้วโดยไม่ได้อิดเอื้อน คือเราไม่ได้โวยวาย เราก็จะไม่สามารถเรียกร้องให้รับผิดได้ ผู้ซื้อสามารถฟ้องให้รับผิดได้ภายใน หนึ่ง ปี นับแต่วันที่ได้เห็นความชำรุดบกพร่อง เอ้า แล้วถ้ามันเกิน หนึ่ง ปีไปแล้วทำได้หรือเปล่า โดยหลักนะครับทำไม่ได้ เว้นแต่ไอความชำรุดบกพร่องนั้นเนี่ยเราตรวจแล้วไม่เจอ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นภายใน สิบ ปี อันเนี้ยเราก็สามารถฟ้องร้องให้ชำระค่าเสียหาย หรือขอให้แก้ไขและส่งมอบทรัพย์ให้เราในสภาพเรียบร้อยดี ใครจะซื้อบ้านซื้อคอนโดจากคำแนะนำของผมนะครับ เอาคนไปตรวจจะได้ดูได้นะครับว่าความชำรุดบกพร่องนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องของการฟ้องร้อง หรือการตรวจสอบสภาพทรัพย์กลับมาทีหลังนะครับขอบคุณครับ